พอเด็ดตรงนี้เอาคือดูอ่ะ
กี่ตันนะแท่งหนึ่งเนี่ย
เป็นไง
มันหนักครับ มันหนักสามตันกว่าครับ
ผลในนี้เราลงไปข้างล่าง
นี่ใช่เนี่ยมันหนักมันไม่มันไม่มีเครนเนี่ยถ้าเครนมันพอได้ ได้โยกได้ไง
รถเครนก็มีแต่เสียเวลาย้ายมาอีก
นั่นแหละมันเสียเวลาย้าย
เพราะเวลาลงจะ ไม่น่าไม่
มาแล้วแท่งแรก
แป๊บเดียวเองนะ
บล็อกคอนเวิร์ต
อันแรก อะไรนะ คอนเวิร์ต
เขาบอกบล็อกคอนเวิร์ต เขาเรียกตามเขาแล้ว
บล็อกคอนเวิร์ต
ใช่ไหมเสี่ยแบงค์ใช่ไหม
ไอ้คอนเวิร์ตที่ใส่รองเท้าเนี่ยนะ
ตอนนี้นะพี่
นี่
ฮะ
ดู
คืออะไร
คืออะไร เดี๋ยวจะไปบอกแกตรงนู้นข้างล่าง
<laughs> ได้ ไป ลงไปแล้วครับ
ข้างล่างอ่ะ
เล็งดีๆนะช่างเอี่ยว
เออเออนั่นแหละอีกอีก พอพอวางลงก่อนวาง
ท่อนแรกก็จะวางลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาเก็บเอา
เสียแบงค์
เรียงต่อๆกันมา
ดีไหม ลงวาง เข้าไปนิดนึงต้นเข้าไปนิดนึงข้างล่างข้างล่าง อีกอีกอีกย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 กติดหินยกยก ยกอ๋อเออวาง ปิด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  ปิด
เอียงครับ เอียงยกหลบก่อน
ขึ้นอีก มันจะเดินไปโกยดินยังไงน่ะ เนี่ยวาง เนี่ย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  นิดนึง พอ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 วางวาง อะไรชั้นหนึ่งอ่ะ มานั่นแหละ
รถล้อมัน
ก็เราไหวอยู่ รับได้อยู่ครับยี่สิบตัน
เดินไปโน่นอีก เดินหน้าไปโน่นอีก อีกปิดมานี่ อันนี้มันเอียงแล้วเนาะ เออเออเดินไปอีก เห็นไหมวะ พอพอ เอียงนิดนึงไปโน่นนิดนึง
ไง
โน่นนิดนึง
เข้าในนิดนึง
เข้าในนิดนึงเข้าใน ในอีก ดึงไปหาตัวเองอีก
พอวางเลย
พอวาง วาง เลยต้องเอามือมาดักกดข้างล่าง กดให้มันเสมออ่ะ
ห้าแถว
วางตรงห้าแถว
ห้าห้าห้าอันเนี่ยครับห้าอันเรียงไปเลย
ทั้งหมดสิบตัวสิบข้อประมาณนี้
กดไปกดไปมาหาตัว
อันละเมตรใช่ไหมครับเนี่ย
อันละเมตร
เมตรก็ห้าเมตรหรือว่าเมตรห้าสิบ
เมตรเดียว
เมตรเดียว
อีก
แต่ว่าสูงเมตรแปดสิบกว้างเมตรแปดสิบ
อีก พอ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 
โอ้เผื่อเลย
กดฝั่งนี้หน่อย
ก็คือน้ำจะผ่านแค่รูนั้นรูเดียวใช่ไหมห้า
เอาออกแรงว่ะ
จาก จากระดับ
<laughs> ไปดันรถเขาอีก
หัวบ้านี่ยกก็ได้เนี่ย มาเต็มหัวไหลแอบเนาะ
ไปที่พี่แบกให้เขาอ่ะ
กินได้
<laughs> มีไหมอยู่นั่นน่ะแบกน้ำกันกินหน่อยเพราะว่าน้ำจำกัดเหลือเกิน <laughs> น้ำจำกัดอยู่ตรงนี้แต่ว่าเรามีข้างนอกเยอะนะกำลังออกไปเอา
ติดมือไปเมื่อเลย
ช่างเอี่ยว
ครึ่งหนึ่งอะ
คนละครึ่งเนาะนี่ครับรักกันดีครับมาด้วยกัน <laughs> คนละครึ่ง
เดินเอานะเดินเอานะ
ด้านล่างนี่
แบงค์มือต้องหยุดไหมวันนี้
แท่งที่สองแล้วครับ
พี่แบงค์มือหยุดไหม
ก็น่าจะเอาให้เรียงท่อให้เสร็จแล้วพรุ่งนี้จะ
อีกอีก อีก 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 ไปไปไป อีก อีก อีกพอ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 
ใช่ติดเต็มเลยระหว่างเขาฝั่งชักเขาให้
เดินเดินเดิน
มันไม่มีทางรอเลยพี่กันน่าจะอยากผ่านไปให้ได้เลย เออแต่ไข่กัน ทั่วเลยล่ะ ไปอย่างเลยนะ
ไอ้ตีมึงไม่ดูให้วะ
ท่อนที่สามครับ ทำถนนให้พี่ๆทหาร นะครับแนวชายแดน แบงค์ทรัพย์ทรายทอง สนับสนุนเครื่องจักร มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะครับติดต่อประสานงาน ดำเนินการสุดยอดมาก ประโยชน์เกิดขึ้นกับพี่ๆทหารที่อยู่ ในฐานปฏิบัติการด้านในครับเข้าออกสะดวกสบาย ของเดิมเป็นสะพานไม้ เนี่ยรื้อออก ไปได้แต่คนกับรถ อ่า รถเข็น คราวนี้รถยนต์รถ ปืนใหญ่รถถังก็จะไปได้แล้วครับ จุดนี้จะเป็นคลองน้ำ เป็นทางน้ำไหลหลากลงมาจากเขา ช่างเอี่ยวแล้วครับกำกับดูแลด้านล่าง เนี่ย หมดครับพี่กันกับ เสี่ยแบงค์ คุยกันอยู่
โจ โจ จ่าต้าอยู่นั่นไหม เรียกเรียกจ่าต้าให้หน่อยให้ข้ามมาฝั่งนี้ให้หน่อย
สามท่อนผ่านไป ท่อนที่สี่ไปลำเลียงมา นี่ครับพี่ๆทหาร ชีวิตความเป็นอยู่ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
ข้างในมีทีวีดูไหมพี่
อ๋อไม่ไม่ครับ
มีไฟฟ้าใช้ไหม
ก็มีอยู่ครับมีมีไฟใช้ก็พอได้ ใช้อ่า ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรประมาณ
ไฟฟ้าเขาต่อไปทางไหนไม่เห็นมีเสาไฟฟ้า
อ่าน่าจะลากมาจาก ส่วนหลังครับ
อ๋อ
ในซอยเพิ่นอยู่รถปะ
นะ
รถติด
เออไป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 
อ้าวรถติดอีกแล้ว
ไป
ฝนตกถนนลื่น ไปแล้วครับ รถติดรถติด ข่าวช่องแปด นี่คือความยากลำบาก
รถไม่โปแต่คนโป
ดันครับดัน
ไปไหนไม่ไปไหน
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
เดินหน้าก่อนเดินเดินเดินหน้าก่อน
ไม่พี่แกไม่ได้กดกันลื่น
ไม่ได้กดกันลื่นมันก็เลยลื่นไง
ไม่ได้กดกันลื่นก็ไม่ไป
เพราะว่าเราก็ลืม
ผู้ชำนาญการนี่วันนั้นเขาพาพ่อจากป่ามาแล้ว
ร้อยแรงครับร้อยแรงร้อยแรง
เรียบร้อย
ได้ออกแรงมาแล้ว
คอนเทนต์นะบริ
เดี๋ยวรอพี่ตาแล้วก็
คอนเทนต์รุนรถ
แม่ก็แกไม่มีเพื่อนเข้าอีก
จะพ้นไหมล่ะพี่เอ๋จะพ้นไหมล่ะพี่ ค่อนข้างลื่นครับ
พี่เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับนะเดี๋ยวมาได้ตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ ครับสวัสดีครับ
เราเข้ามาอีกครับเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเข้ามา
ท่อนที่ห้า พอดีบอกครับรถที่ใช้ขึ้นฐาน
ใช่ใช่ครับ
เออ ฮะ
นั่งรถเล่นไหมครับ
ถ้านั่งรถเล่นด้วยต้องกลับมาส่งผมนะ อย่าเอาผมขังไว้นั่นนะ
ออกกำลังกายครับ
เป็นไรครับนั่น
<laughs> ซีลน้ำมันรั่ว
ค่อยๆเดินเด้อ
กูตัวใหญ่มาก มีแต่ไซส์นี้เลยป่ะพี่
มีใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่กว่านี้ก็มี
อันนี้เล็กบ่
อันนี้ยังเล็ก
เล็ก
โอ้ กิ้งกือ ขนาดนั้นเลยนะ ย่างกินได้เลยเดี๋ยว มาม่าอันนี้อะไรอยู่ในนี้ครับ
ของกินของพวกมาม่านะ
มาม่าหมด นี่ผมจะเปิดร้านขายของชำได้เลย
มีกำลังพลเยอะไหมอยู่ข้างในฐานที่
เก้า เก้า
รวมที่ฐาน
เนื่องจากว่าเราอยู่ในป่าก็ ธรรมดาจะมีลิงมาแย่งอาหาร
พยายามไม่ให้มันครับถ้าให้มันมาทั้งฝูง
ฮะ
มันมีเยอะอยู่
นี่ไงตัวนี้ไง
แซวเสียเลย เสียยึกเลยเมื่อกี้แพ้สอง ผมพี่ครับ
มีลิงเอี่ยวจะมาแย่งแต่แย่งแย่งมาม่าทหารกิน
โอ้เฉยเดิน ผมไม่นั่งอีแต๊กได้ไง หมูครับผมให้หมูขับเลยเหรอ
หมดยัง ไป
อันนี้ก็คือรถที่ลงมาลำเลียงเสบียง สตาร์ทสตาร์ทมือครับรถสตาร์ทมือ รถไหลรถไหลโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไป คือรถเนี่ยเหมาะสำหรับเส้นทางแบบนี้ครับ อีแตนซิ่งนี่แหละ ไป สุดยอดเลยพี่พี่สุดยอดมาก เดี๋ยวสิขึ้นน้ำไปอยู่ครับให้ทางนี้แล้วกัน <laughs> ก็หิวแล้วครับแน่นอนแหละช่างเหี่ยว โอ้มาตั้งแต่เช้าหนูเนาะ กินข้าวตอนที่เดินทางเข้ามา <laughs> กินดิบก็อร่อยเหมือนกันนะ
ฮะ
กินดิบก็อร่อยนะ
มันหิวเนาะ
เออ
กินน้ำร้อนทีหลัง
สุดยอดแล้วพี่
ตั้งใหม่ก่อน ตั้งใหม่ก่อนแล้วล้วงใหม่
ท่อนที่หกครับ เขาบอกผู้ชายที่ชื่อแบงค์มักจะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจริงหรือเปล่าครับ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นแบงค์จอมพลัง
แต่มาอยู่บ่อทรายก็แบงค์ทรัพย์ทรายทอง
นี่ครับ อ่า แต่วันนี้อยู่แถวแถวชายแดน
ที่นู่นน้ำมันหมดแบงค์
ครับ
ที่นู่นน้ำมันหมด
อ๋อเขายังไม่ได้ไปเอา
เขาก็ไม่ได้ไปหามาให้
นี่
เขาไม่ได้ไปหาน้ำมันมาให้
เสี่ยแบงค์ทรัพย์ทรายทอง
เดี๋ยว
ก็จะ ทำภารกิจร่วมกับ ทีมงาน กันจอมพลังช่วยสู้ นะครับนี่ก็จะเป็นภารกิจ
ทำท่อน่าจะทำที่นี่เนาะ
วางบล็อกคอนเวิร์ตฮะ ทำ สะพานให้กับพี่ๆทหารนะครับ ทหารทหารพราน ทางเข้าฐานสะดวกสบายขึ้น ตอนนี้เป็นทางน้ำนะครับ ก็อยู่ที่ปราสาทตาควาย ภารกิจนี้ แบงค์ทรัพย์ทรายทอง สนับสนุนเครื่องจักร กันจอมพลัง ประสานงานจัด สรรพกำลัง สุดยอด ท่อนที่เจ็ดมาแล้ว
แถวที่ห้าถึงไหมมึงครับพี่แบงค์ แถวที่ห้าไม่ถึงบอก
เออมา ตอนดินขึ้น ตอนดินเข้า
อ๋อ แต่การต้องแทงเอาขึ้นไม่ได้นะ
ท่อนที่แปด นี่ครับผู้ชายที่ชื่อแบงค์สุดยอดอีหลี โอเค ก็เป็นประเภทเรื่องส่วนตัวนี่เอาไว้ก่อนเลยครับบ่อทราย หยุดไว้ก่อน เอาเรื่องของประเทศชาติ มาเป็นที่ตั้ง นี่แหละครับว่าที่สส ที่จะไปยืนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ใช่ไหมเสี่ยแบงค์
อ่า
<laughs> ไม่เอาวะ
เป็นสสคนด่านะเป็นคนดีของของสังคมคนด่าน้อยกว่าสสนะ
อ๋อก็เลยเลือกเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่
ท่อนที่เก้ามาแล้วก็จะใส่ทั้งหมดสิบท่อน เรียงเป็นแถวก็จะแถวที่ห้านะครับก็ต้องยืนชิดหน่อยก็ดูว่าเดี๋ยว เป็นยังไง เสี่ยแบงค์ช่างเอี่ยว เฝ้าดูอยู่ใกล้ๆครับส่งให้สัญญาณ
ห้า ย่อ
เอื้อมไกลตัวนี่เดี๋ยวลุ้นครับ ตูดจะกระดกไหม ระวังด้วยนะพี่ต้น
เดียว
นิดเดียว
เดียว
อีกนิดนึง ใกล้แล้ว รถเริ่มยุบแล้วครับ หน้าเริ่มหน้าทิ่ม หน้าทิ่มตูดจะลอย
ออกมา
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เออ มา มาเลยเออนั่นแหละมา
นั่นนั่นนั่น เกือบไปพี่ต้น หัวทิ่ม โดนไหม
อ๋อวางเลย วางตบเข้าเอา
นี่เป็นท่อนที่สิบท่อนสุดท้าย
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้แหละท่านี้แหละ แหละ อีก ไปปิดปิดไปอีก อีกอีก เออนั่นแหละลงเลย เออพอ ต้องทำอะไรแล้วพอ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการถมดินครับ กบดิน วาง ท่อ เรียบร้อยนะครับบล็อกคอนเวิร์ต ต่อไปก็เอาดินใส่ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง รอดูครับ ปูผ้าใบด้านบน ไม่ให้ดินลงครับ สุดยอด นี่ก็จะเป็นผ้าใบของอ่า พี่ทหารเขาแล้วครับ โอเค
ไป